เนี่ยเราสั่งมันมัน
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันศุกร์ที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านนาฝายครับ ตลาดนัดโคกระบือของเสี่ยสุภาพ มันมีทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกัน
แม่นี่เดียมันสมเท่านั้นนี่เดีย
พ่อนึกน้องหยาป้องเลยครับ ตำบลตำบลอย่างพ่อนาฝ่ายบ่
บนหน้าฝ่ายนะ
นาฝ่ายชัยภูมิครับ เราได้งัวเลี้ยงได้มาเมื่อน่ะนางหัวโล้น นางหัวโล้นนี่มากับลูกลูกลูกซ้ายลูกสาวพ่อ
สาย
อ๋อแดงๆไงได้ครับนะ เป็นลูกแรกบ่ครับนะ
เลือกหล่อใช่ไหม
เออนางหัวโล้นนี่เราอยู่สูงเท่าไหร่นะพ่อ ลอย ที่บืนฮอดบ่ลอยเสียได้บ่
ได้ ร้อยสี่ร้อยห้า
ที่นี่ตำหนิติคนได้พ่อนึก
บ่บ่
ได้จากเดือนละลูกซ้ายแล้วนะครับ
ได้สามเดือน
สามเดือนพ่อนึกเปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกอ่ะ มองเปิดราคาเปิด
หมื่นสี่ โอ้สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่
<laughs> สองสี่แต่ว่าตอนไหนนะพ่อเนาะ
ได้
เออคันเหมือนซีถึงลูกนี่ก็ที่เพิ่นก็ที่ขั้วเท่านั้นเพิ่นฟังอยู่ใกล้ๆนะ <laughs> ลงสาวที่นี่นางนวลได้พ่อมาเบิ่งดูมา มาเบิ่งนางนวลอีกตัวนึงแล้วได้มาสามตัว
นางนวลนี่สวยด้วยเนี่ย
เออ
ตัวเมียสวยด้วยเนี่ย
โอ้เสียดายลูกเราเป็นบักลาเนาะพ่อเนาะ ได้สามเดือนมันที่บักลามีพ่อเขาคือผู้ใดพ่อเนี่ย
โอ้พอนก็บอกไอ้แลมโบ้
โอ้พอดีพุ่นเนาะสนเนาะ
พอดีด้วย
พอใช้ได้อีหลานนี่เท่าไหร่ก็พ่ออีนางนวลน้อยเฮาน่ะ
นี่เจ็ดพันห้า
เจ็ดสิบห้า
เท่าไรนะ
พ่อนึกเอาเบอร์มาก่อนมา
สี่พันห้า
เจ็ดพันห้า
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดพันห้า
โอ้เราได้ยินเป็นสี่พันห้า
เจ็ดพันห้า
เบื่อปอกว่า
อ๋ออ๋อนี่ไปขอเบอร์
เบื่อปอก
มันบานได้พ่อนึกเด้อ
ครับครับ
มาให้พ่อขอเบอร์ได้ครับมา
ศูนย์เก้าสามครับศูนย์แปดสามห้าหกหนึ่งเก้า
อ่ะพี่น้องคอยโทรถามเบอร์เลยครับเด้อตามเบอร์นี้
ครับ
ห้อยพ่อก่อนมานเด้อ
ครับครับ
นี่แหละจะนี่เครื่องดำด้วยครับนะ
ไปเอาเข้าไม่นะนี่เอาไอ้ไม่ นั่นน่ะ
พ่อมาบ้านเมืองน้อย
เออ
ยางบ่า
เออ
ห้อยอาวุโสได้มาโมนี่ เป็นนุ่มทั้งเบิดบ่พ่อเนาะ
เออ
สามนุ่ม พ่อมาตัวแดงๆนี่เท่าไหร่พ่อเนี่ย
ตัวละเจ็ดพันห้า
ฮะ
คู่หนึ่งน่ะตัวละเจ็ดพันห้า
โอ้ตัวละเจ็ดสิบห้า
เออ
ไอ้แดงนี่กับไอ้เหลือง
ไอ้นวล
เออไอ้นวลไอ้เหลือง แล้วไอ้หนุ่มลูกครึ่งนี่เด้ไอ้เล่บ่น่ะ อันนี้ไม่น่าไอ้เล่บ่ครับ
ไอ้เล่
เล่เท่าไหร่พ่อ
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมายังมา
เท่าไหร่บักเล่นุ่มหน่อยเล่เล่
บักเล่หกพันร่อง
หกพัน โอ้อุยุอยู่แล้วล่ะหน้าตาก็ได้นะ
ไอ้ด้วย มาหาขายยาแล้วเหมือนเนี่ย
เออวันนี้ล่ะ
ขายยา ได้ขายยาก็ไปกินน้ำกันเลี้ยงยาเนาะ
เออนั่นน่ะไหวแค่นั้น
หัวนี่บ้านยังคนโทรมาจะบอกว่าโอ้ยบ่ไปส่งดอกสนอกมันจืนมันหืนฝนตกสนอก
เอากันยังว่าได้กันแล้วนะ
จังไดผมที่ได้เหงือ
เออ นั่นน่ะ
มาเบิ่งหนองขามเมาสนอก
เออ
มันยาวบ่บ่บ่ยาวบ่ได้ดอกสนอก
นั่นน่ะบ้าน
แต่มันยาวบ่เป็นงูที่คือเด้อ
บ้านนั้น บ้านนั้นว่าให้เขาอยู่เดี๋ยวนี้อย่าไปต่อเพิ่นครับบอกเลยมีญาติเจ้าได้ดีตะเวนไงเวนบอกกันเลย
โอ้ยนึกใจแท้
มีแล้วครับคนถามไปยืมไว้แท้แล้วผมอ่ะ
ของเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
มันขาดได้บ่เนี่ย
เนี่ย
จังว่าคือเขมิ้น
นี่ก็ฮอตอยู่เนี่ยนี่ก็ฮอตอยู่เนี่ย บัวบัวได้ยินว่าผมมีที่ของเจ้าเจ้าจะว่ามาว่าของเจ้าโมดีก็เล่นเดียวเนี่ยผมมีที่
ตะเบน
เนี่ย
เบนเบนเบนเราเบน
นั่นน่ะเห็นว่า
เจ้าระวังเด้อ มันหัดจนมายุ่งพุ่น โอ้ย เจ้าระวังเด้อบ่ได้ไปกินยาไปแล้วระวังมันขึ้นโอคูรูฟิต เออกระชับภายใน
ตัวได้อีกอยู่
ห้อยเหมียวบ้านเมืองน้อย
ครับ
ได้สาวน้อยนะครับสาวน้อยตอกปอกเยมาหนึ่งตัว
หมูกระทบ
แต่ว่าอีหลานี่ติดหูมาเนาะ
แม่นออก
ได้หูมาหน่อยนึง
ได้สูงได้หูได้สูง
เออ
<laughs> โครงสร้าง
ที่นี่แล้วจากเดือนจากแต่ละนะห้อยเหมียวจากปีแล้ว
เมื่อถึงปีดอกพี่ว่าสิบเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนี่แหละครับ
เป็นบ้านๆเนาะเป็นบ้านๆ
เออมันว่าลูกผสม
เออ
ลูกผสมพ่อเขาจะเป็นสายหูผมว่าพ่อพ่อกับแม่แล้วเนี่ย
แม่น
ผมว่า
เออ พี่น้องก็ไปดอมบ่นะครับเนี่ยสาวน้อย
แม่นครับได้อยู่
เท่าใดก็ว่าไว้ครับ
ห้องไว้ซื้อครับแปดพันต่อได้อีกอยู่
อ๋อราคาเปิดจากเราแปดพันเนาะ
แม่นครับราคาเปิด บางขายบางอย่างก็ว่ากันได้อยู่
เรียบเรียบดีเบิดน้อยแข้งขาเนาะ
ครับผมจะมีอย่างหรอกครับ หางเหืองก็ดีเบิดทุกอย่าง
มาขอเบอร์ไว้ได้เพื่อพี่น้องเพิ่นโทรหาครับ
การเลี้ยงดี ครับผมศูนย์เก้าแปดสามสี่หกศูนย์สองแปดเจ็ดครับ
พี่น้องค่อยโทรมาถามระเบิงนะครับนะ
ครับผม
เพื่อจะได้ไปเลี้ยงกับต่อเหล่า
ครับ
กันบ่ไกลจากยี่สิบสามสิบกิโลเนาะราคานี้เนาะ
ครับไปส่งได้อยู่คันบ่ไกลบันได
ไปส่งได้ มันมาเด้อให้แมวเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ ยังไม่ติดที่เขายังบ่ได้ยังบ่จบอ่ะ
นี่
ก็คือหาพันเลยพี่ ขายไปนะ
หลาน้อยตัวนี้เครื่องดำด้วยครับ ห้อยเกตจากสามันตาได้สาวน้อย แดงเดียงเราอยู่แล้วนะ
แดงดี
จะจะห้อยเกตจากเดือนแล้วนะครับ
อ๋อหัวผูหัวแม่งหัวสองเพี้ยน
ห้อยห้อยตุ๊ดเท่าไหร่แล้วจากเดือนจากปีแล้วอีหลาเนี่ยเบิ่งดูกะดู
ประมาณปีสองเดือนสามเดือน
บ่ถึงปีหรอก
มันที่อ้วจ้ะ
เออสิบเอ็ดเดือนเนี่ยสิบเอ็ดสิบสองแล้วเนี่ย
อันนี้ก็
ก็ดีก็ดีใกล้แล้วเนาะ
บ่ถึงปีหรอก
ร้อย
โอ้ถึงเนี่ยหัวเขา
ร้อยสามสิบฮอดบ่
เขายาวกันเนี่ย
มันมันบ่มีมูลหรอวะ
ลายตัวนี้เครื่องดำครับ
ดีบดมาซื้อเอ็มร้อยซื้อไม่ยังบ่กิน
ห้อยเขียนได้มาเมื่อนี้ หนึ่งแดงแล้วก็หนึ่งแม่ลูกเนาะ
ครับครับ
หล่าตัวนี้มาเดียวด้วยครับอีหลาหัวโล้นนะมาเดียว
มาเดียวก็ถอดลูกมันออกชื่อตลาดนั่นแหละ
โอ
มาเที่ยวต้ลาดนี่แหละ
ห้อยเขียนว่าแล้วที่พันจากตัวอ๋อ
คือจะได้อยู่สองตัวสามที่เขาท้องนะคันเล้ง
ว่าเท่าไหร่นางงามเนี่ยครับ
ก็ว่าหมื่นห้าร้อยเปิดไว้นะคุยกันได้ครับ
หมื่นห้าร้อยเอาเปิดเป็นราคาเนื้อเขาได้หนึ่งไหม
ก็เปิดไปราคาเนื้อไปเลย
แต่ว่าเอาไปเลี้ยงได้
ก็ เอามันก็งองหูกระจุงกระรถเต้นลงๆน่ะ
โอ้เอาไปเลี้ยงได้นะครับน่ะบ่ได้มีตำหนิคนหรอกเนาะ
ก็ผู้ที่ไปห่างหน่อยก็ที่ไปห่างขาดนั่นแหละแต่มีก็บอกกันนะท่านล่ะ
โอ้ก็
แต่หากมันมีขนอยู่มันมี
ยังมี มันยังมีขนมีหางอยู่ครับมีแกนอยู่
อย่างเนาะราคามันถื
เหมือนกับหาร้อยที่นี่นางนี่เด้คือข้อคือที่จืดนั่นเลยเนาะ
อนางนี่ก็เปิดไว้สิบสาม
สิบสามมากับผู้ใดที่ไหนครับ อันนี้คืออย่างเขาเนี่ย
นี่นะ ลูกชายเขา
บุตรลูกสาย
โอ้บอกหน้ามือใหญ่เอ้ย
ลูกขึ้นแม่บักละโชว์โตดู
ลูกเขือมึงจะเหมือนปานนั้น
เออจะค่อยนอนจะค่อยนอนเท่า
อืม เปิดไว้เปิดไว้สิบสาม
อ้าว ลูกสายคือยังไปก็เมียพูดเลยเนาะ
เออ ลูกหลอดลูกหลอด
หล่อก็เมียอีกอะ
แต่ว่าลูกหลอด
สามหรือสี่เนาะอีหลานเนี่ยเราจะไปครับ
ตัวเดียวนี่แน่นะ
เนี่ย
ครับลูกตัวแรก
โอ้แล้วเป็นทรงนี่วะเจ๊ เปิดไว้สิบสามมาดิครับ
ครับคุยกันได้
ยี่สิบสามสิบกิโลส่งได้เลยครับเด้อห้อยเชียนขอเบอร์เลยครับมา
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด
เอาคือดื้อแล้วผลไม้
โอ้
<laughs> มาเลียมือเจ้า
ยกินหอดมือ
<laughs>
โอ้ขึ้นหางอ่ะ
เอ
<laughs> จะลึงไร
อกำลังดื้อแล้วนะท่านนะถ้าไม่เป็นคนอะไรเนาะ
อืม มันเบิดขนมกินแล้วมัน
พูดล่ะ
<laughs> ไป
<laughs>
ย่างไปน้ำทางรอดีเติบด้วย
กูอยู่องเราอยู่ครับเนี่ยบักลานน่ะสงสงดีอยู่
ลูกหลอด ลูกหลอดเขา
อ่ะพี่น้องไปโทรหาห้อยเขียนมันมาได้ห้อยเขียนได้ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ห้อยเบนบกกลมหนองบัวขาวได้มาสามตัว
ครับ
ล่าตัวนี้ ผ่านสมรภูมิมาแล้ว
ผ่านมาแล้วครับ
แต่ว่าหักเสาแล้วนั่นบอกครับนะ
เราแล้วครับ
เป็นเป็นเป็นสาว
เรา
ห้อยเบนเปิดเท่าไหร่ล่าตัวนี้
เปิดไปแปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าเอาไปเลี้ยงได้เนาะ
ได้ครับ
เอาไปเลี้ยงได้แล้วเคยเป็นลำปีได้ครับแต่ว่าเสาแล้วแล้วนะ จับเกล็ดแล้ว ที่นี่ฟังพูดได้ห้อยเบนไปเบิ้งดูปะ เป็นอะไรนุ่มหรือสาวนั่นล่ะ
นุ่มสาวครับ
นุ่มกับสาวเธอจะได้สาวจะได้นุ่มครับ
ตัวนี่นุ่มครับเลย
เอาบักหลาเถา
ครับ
ว่าเท่าไหร่ละไอ้หนุ่มนะไอ้หนุ่มจังโก้นะ
แปดห้าครับเอ้ย
ฮะ
ห้าสิบห้าครับ
เออห้าสิบห้าอีหลาน้อยเด้อ
ตอนนี้มองขายได้สี่พันครับตัว
สี่พัน
ลาน้อยเนี่ย
มันจืดมันจะใส่น่ะจืดอยู่บ้านเฮาเลยจืดจะใส่
อยู่บ้านผมพ่อ
โอ้พอมื้อวานนี่ฝนตกบนมือเนาะ
ครับ
ให้แบนขอเบอร์ได้ครับมา
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ราคานี่ราคาเปิดได้ครับต่อได้แล้วก็คันบ่ไก่เราส่งให้ยี่สิบสามสิบกิโลเนาะให้แบนเนาะ
ครับ ได้ครับ
หัวหน้าฝนก็จังซี่แหละครับจะกินนะ อีหลายเนี่ยนั่นเครื่องพา
ขาวนี่คือมีคนมักคนนึงอ่ะ มีมักอยู่ ได้ประมาณราคามัน
อีหลายนี่แสดงนะเนาะคันบ่เป็นลำปีเนาะ นะ เนื้อหนังกับพ่อพานเราอยู่ครับนะ
เมียเราสั่งว่ามันตะแบะ
ครับครับ
มีแต่กล้วยแพงๆกล้วยยากมีแต่กล้วยตะแบะ กินยา ซื้อใส่ผัดแม่อีหลาลองมันตะวัน
ไปรอดเจ๊ไทยพ่อจะขาเราได้ไหม จะว่าพอเด้อพอต่อ
จ้าลูกบ่ได้ลูกเข้าใจบ่เลี้ยงหมูนี่บ่ได้ว่ากัน
โอ้ยน้องต่ำคนเนาะ
บ่บ่บ่ตาม
แม่นี่เดีย